ผู้หญิงนอกหน้าต่าง ย้อนอดีตไปยังเรื่องราวในสมัยเด็กๆ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่คนเขียนยังเรียน อยู่อนุบาลบ้านที่อยู่อาศัยในตอนนั้นถือเป็นบ้านเกิดของเราเราได้ยินได้ฟังพวกผู้ใหญ่คุยกันถึงเรื่องผีๆอยู่บ้างแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้จะรู้เรื่องหรอกว่าบ้านที่เรากำลังหายใจวิ่งเล่นอยู่อาศัยอย่างเริงร่าหลังนี้ คือบ้านซึ่งปลูกทับที่ป่าช้าเดิมแถม ยังเป็นบ้านตำแหน่งน่ารักที่อยู่ตรงทางสามแพร่งเสียอีกแน่ เท่าที่รู้ก็คือหน้าบ้านจะเกิดอุบัติเหตุ รถชนกันบ่อยมากแล้วคุณย่าของเราก็จะเป็นพวกที่ตกใจง่าย ไม่พอ ยังจะโดนผีเข้าง่ายอีกต่างหากหน้าบ้านเกิดอุบัติเหตุทีไร เสียงรถชนกันดังเปรี้ยง คุณย่าตกใจสติหลุดโดนผีเข้าทุกที บ้านหลังนั้นมีการแบ่งส่วนพื้นที่ภายในบ้านออกเป็น3ส่วนส่วนแรกส่วนตึกด้านหน้าเป็นส่วนรับแขกใครไปใครมารับกันที่ตึกหน้าคุณย่าของเราท่านจะมานั่งอยู่ที่ห้องรับแขกส่วนนี้ประจำเป็นผู้หญิงหน้าดำไม่ใช่คล้าแต่ดำผมยุ่งเหยิงกระเซิงใบหน้าย่นยับดูน่ากลัวในตาแดงฉานอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อใครมายืนอยู่ที่หน้าต่างโผล่หน้าเข้ามาและจ้องมองเรา จะวิ่งออกมากอดแม่แต่บางครั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีใครให้กอดมีแต่ผู้หญิงที่กลัวกลัวแต่เธอก็โผล่มาทุกวันจนกระทั่งเด็กอนุบาลเริ่มรู้สึกชินกับหน้าเธอไปเลย นอกบานหน้าต่างคนนั้นแหละ ซึ่งเราก็ไม่คิดจะวิ่งเข้าไปกอดเธอหรอกถึงจะ นั่นเป็นเรื่องที่เราเจอตอนสมัยอนุบาลเป็นผีตนแรกในชีวิตที่ได้เห็น หลังจากจำความได้ ซึ่งกว่าจะรู้ว่าเธอเป็นผีเวลาก็ผ่านมากว่า10 ปีย้ายบ้านออกมานานนม จนขึ้นชั้นมัธยมแล้วพอย้อนคิดกลับไปก็เพิ่งจะระลึกขึ้นมาได้ว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงก็สูงเกินเมตรอยู่ถ้าประเมินไม่ผิด 2 to 3 เมตร เห็นจะได้ ไม่แน่ใจเพราะว่าจากความทรงจำระดับสายตาของเด็กต้องมองว่าสูงอยู่แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นโผล่หน้ามาดูเราจากหน้าต่างด้านนอกตัวบ้านตรงนั้น ไม่มีระเบียงไม่มีพื้นให้เหยียบตัวเธอ จะต้องสูงถึงขนาดไหนหน้าเธอถึงได้โผล่มาอยู่พอดีกับหน้าต่างบานนั้น อาการปกติที่ทุกคนจะรู้ได้ทันทีว่าคุณย่าถูกผีเข้า และทุกคนชิน ลูกๆหลานๆจึงได้เสวนากับผีที่สิงร่างคุณย่าสอบถามว่า เป็นใครมาจากไหน ก็ได้ความว่าผีที่ ทุกคนต่างรู้ว่าป้าซับยังวงเวียนอยู่ในบ้าน โดยไม่ได้ไปเกิดเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผีป้าซับปรากฏตัว โดยตลอดเวลานับสิบสิบปีที่ทุกคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ก็จะมีคนเห็นวิญญาณของป้าซับกันอยู่บ้าง จนเป็นเรื่องปกติหาก แต่เมื่อป้าซับปรากฏมาสิงคุณย่าให้คุยกันได้อย่างนี้ แม่ของเราก็รีบฉวยโอกาสตั้งคำถามที่สงสัยมานานกับป้าซับว่า ลูกหนูตอนเด็กๆเขาบอกว่าเห็นผู้หญิง ไปมองเขาอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนนั้นใช่ป้าซับหรือเปล่าคะ เออ กูเองกูมองไม่ได้เหรอลูกๆหลานๆกู ก็ดูมันหมดทุกคนล่ะ เป็นคำตอบอันชัดแจ้งของผู้หญิง นอกบานหน้าต่างที่มาคอยจ้องมองดูเราเมื่อครั้งยังเด็ก